เออ ไม่ไว้วางใจการให้สัมพงสัมภาษณ์อะไรเนี่ย ใช่ไหม เออ การที่ไม่ถูกกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม เขาบอกว่าก็เป็นเพราะช่างใหญ่นั่นแหละ เขาบอกว่าไม่ไว้วางใจเขา ทั้งที่เขาทำแล้วเพื่อใจบริสุทธิ์เขาว่างั้น <laughs> เออ ทำ ทำให้เพื่อใจบริสุทธิ์อย่างเดียว ทำด้วยใจบริสุทธิ์ที่เขาทำที่เขาช่วยเหลือเนี่ย เขาว่างั้น เออ ช่วยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์ เออ มันจริงหรือเปล่า นะ มันจริงหรือเปล่า มันอาจจะไม่จริงก็ได้ เอฟ ซี เออ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ เพื่อความบริสุทธิ์ใจอ่ะ เขาว่าอย่างนั้น ช่วยเหลือกันบริสุทธิ์ใจแบบนั้นจริงหรือไม่ อืม อย่าลืมว่าช่วงนั้นน่ะ ช่างใหญ่กำลังดังไง เอฟ ซี กำลังดัง กำลังมีคนสนใจนู่นนี่นั่น ใครๆก็อยากจะเข้ามา เอ่อ เข้ามาเพื่อ เพื่อจะการต้องการมีแสงนะครับ บอกตรงว่าต้องการมีแสงทีเดียว อ่า นี่แหละ มันก็เลยเกิดประเด็น เกิดปัญหามากมาย เกิดการ อ่า อ่า แข่งแย่งกัน เกิดการไอ้เกี่ยวกับหักหลังนะครับ หรือ อ่า ผลประโยชน์นะ ผลประโยชน์มันเป็น เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว เอฟ ซี ผลประโยชน์มันย่อมมาอยู่แล้ว อ่า ในรูปเหตุการณ์แบบนี้ เอ่อ เขาก็ยังบอกว่า อุ๊ย เราอยู่ที่นี่ ก็มีแต่ผลประโยชน์ นู่นนี่นั่นทั้งนั้น ผลประโยชน์กันทั้งนั้น เออ ใช่ ทุกคนมันก็อาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แต่ถ้าจิตใจเนี่ย เราไม่ได้ เอ่อ ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวจริงๆเนี่ยนะ ทำเพื่อส่วนรวมเป็นหลักเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา ทำเพื่อจิตใจบริสุทธิ์เนี่ยนะ ไอ้ผลประโยชน์เนี่ย มันอาจจะมีตามมาก็เล็กๆน้อยๆ อันนั้นก็รับได้อยู่แล้ว เอ่อ แต่บางคนเขาไม่อย่างนั้น เอฟ ซี เอาเต็มๆ ซัดกันเต็มๆ เออ ลุงแค่เป็นแค่ตัวประกอบแค่นั้นนะ เอฟ ซี เออ บอกงั้นได้เลยใช่ครับผม นั่นแหละนะครับ เออ ใช่ครับผม ก็ต้องบอกให้ ให้ลุงแก แกรู้ใช่ไหมล่ะ แต่นี่แกไม่รู้ แกมาจับได้ตอนหลังไง <chuckles> แกมาเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันรู้เรื่องราว เรื่องราวอะไรได้ เรื่องราวของแกได้ รู้ได้ยังไง แกก็สงสัย เออ แต่แกก็ไม่ได้บอกใคร แกก็สงสัยอย่างเดียวก็คือ เอ๊ะ ทำไมมันรู้คำพูดของแก พูดอยู่ในรถก็รู้ รู้เรื่อง ว่างั้นว่าแกพูดคุยอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาทำไมถึงรู้ อย่างเงี้ย อืม เขามาทำไมถึงรู้ ใช่ไหม เออ เขาก็เลยไปถามคนที่รู้ไง ถามคนที่รู้ว่า ไอ้ ไอ้ อันเนี้ยมันใช้อะไรนะ เออ มันใช้ทำอะไรพวกเนี้ย โอ้ ตอนหลังเขารู้เลยว่า ไอ้ ไอ้กล่องดำเนี่ยนะ ที่อยู่ในรถเนี่ย มันสามารถบันทึกแล้วมันก็ส่งไปปลายทางได้ <laughs> อย่างนี้มันก็บันเทิงนะสิ เอฟ ซี เออ มันเป็นทั้งเครื่องบันทึกเสียง เป็นทั้งเครื่องส่งสัญญาณนะ ส่งไปหาปลายทางได้ อ่า อย่างนี้มันก็ไม่มีความลับสิ ถูกไหมนะ เออ ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณใจบริสุทธิ์ คุณก็ต้องบอกเจ้าของว่าคุณทำไปเพื่ออะไรแบบนี้ นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกัน ตอนนี้นะ เราเริ่มกระจ่างเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ เออ ฟังจาก อ่า ทางนี้ ฟังจากคนที่นี่เล่าบ้าง เอาฟังจากทางนู้นเล่าบ้าง เอามารวมกันเข้านะครับ มันก็จะมองเห็น อ่า เรื่องราวที่ประติดประต่อกันได้ มันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อืม ว่าการที่เข้ามาเนี่ย เอามาเข้ามาในหา มาเพื่อช่วยเหลือหรือมาหาผลประโยชน์กันแน่ อย่างเงี้ย ใช่ครับผม นั่นแหละมันก็เป็นแบบนั้นไง เออ มาเพื่อ เพื่อผลประโยชน์เนี่ยเป็นหลัก เออ ไอ้การช่วยเหลือการอะไรเนี่ยก็เป็นรองไง รองเยอะด้วย เป็นรองเยอะ แต่ผลประโยชน์เป็นหลัก ถ้ามาแล้วมันไม่ได้ผลประโยชน์เขาจะมาทำไม ถามแค่นี้ เอฟ ซี คิดกันง่ายๆ คิดกันแค่นี้ดีกว่า นะ เออ มาแล้ว มาแล้วไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์เนี่ยเขาไม่มาอยู่แล้ว แต่มานี่เขาออกตัว ออกตัวแรงด้วย ออกตัวเต็มที่ แต่มาก็ต้องเพื่อผลประโยชน์ของเขา นี่ไง เอฟ ซี มันถึงจะชัดเจนใช่นะครับผม โอ้ ถ้าเราก็สืบจากคำพูดของเขานั่นแหละ เออ หา หาเรื่องราวปะติดปะต่อกันก็เพราะคำพูดของเขานั่นแหละ เออ จับข้ออะไรทนายต่างๆนะครับ เออ แล้วเรื่องปักธูปกลับหัวเขาก็บอกเขาไม่ได้พูด ที่เขาออกมาพูดว่าเป็นเพราะตัวเขาบอกเองนี่ก็คือเขาจะแก้ต่างให้ช่างใหญ่ว่าไม่ให้ทัวร์มาลงเขา ทัวร์มาลงช่างใหญ่เขาว่าอย่างนั้น แต่ก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเท็จนะครับ ที่เขาพูดแบบนั้น เราต้องไปถามช่างใหญ่เขาดู ว่าใครเป็นคนบอกกันแน่ อันนั้นนั่นแหละ เราถึงจะรู้ชัดเจน อ่า ไม่หนาวหรอกวันนี้ไม่หนาว วันนี้ทำกลางวันนี่ไม่มีหนาวอยู่แล้ว ธรรมดาธรรมดา ใช่ไหม เอฟ ซี คนเราเน่ะ ถ้ามีความ อ่า จริงใจต่อกันนะ มันจะไม่เกิดปัญหาเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเลย บอกได้เลย เอฟ ซี แต่นี่มีความจริงใจให้กัน เออ หาความจริงใจไม่ได้เลยอะ เอฟ ซี เออ ไม่รู้จะหาความจริงใจกับใครเลยล่ะ เอาพูดง่ายๆ ไม่มีเลย มีแต่มาหลอกเอา เอาหลอกเอาอย่างเดียว เอฟ ซี เออ หลอกเอาอย่างเดียว เออ แล้วก็เรื่อง เรื่องพระเนี่ย แอดบอกได้เลยว่าที่เขาเข้ามาเนี่ย นะ เขาเข้ามาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาเต็มตัวนะ อืม ไม่ได้มาเต็มตัว ไม่ได้มาอะไร แล้ว คือตอนที่ไหนก็แล้วแต่ที่ดังอะ เอฟ ซี เอาคิดง่ายๆ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ดัง เขาก็จะไปที่นั่น อ่า ไม่ว่าเรื่องไหนอะที่ดังเนี่ย เขาก็จะไปที่นั่นเพื่ออะไร เพื่อเป็นการหาแสงไง เออ เพื่อเป็นการไปแสดงตัวตนอยู่ที่นั่น เพื่ออะไร เพื่อจะได้ดังไปกับเรื่องนั้นๆไง <laughs> ใช่ครับผม เขาก็อยากดังแบบนั้น เขาถึงเข้ามาไง เอฟ ซี เขาถึงเข้ามา อ่า เป็นตัวแทน เป็นคนเจ้าที่เจ้าการนะครับ เป็นคนนำเสนอนู่นนี่นั่น เออ เขาก็เข้ามาเพื่ออะไร เพื่อหาแสง เพื่อโปรโมท เขาก็บอกแล้วนะที่เขามาสร้างพญานาคที่นี่ เขาก็มาโปรโมท โปรโมทวัดเขา อ่า แล้วทำให้เขาดัง แต่ณตอนนี้นะ แอดบอกได้เลยว่า เขาดัง เขาดังเพราะตัวเขาเอง ดังเพราะ เอ่อ เขาทำของเขาเอง ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่ดัง แต่ก่อนเขาอาจจะดังเหมือนกัน แต่ก็ไม่มาก แต่ปัจจุบันนี้เขาดังมากแล้ว คือไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องพึ่งช่างใหญ่แล้วตอนนี้นะ <laughs> เออ ไม่ต้องพึ่งกันแล้ว เออ พึ่งเขาคนเดียวคือเขาสามารถจะแสดงตัวตนของเขาได้แล้วตอนนี้ ดังสมใจจริงๆ ดังมากสมใจจริงๆ อืม ต้องยอมรับเรื่องนี้นะ ก็พยายามจับจุดนะครับว่า แล้วเอา เอา เอาช่างใหญ่ไปเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ชีพระได้ยังไง เออ ตรงเนี้ย แอดพยายามอยากจะดูเหมือนกัน ว่าเขาจะพูดยังไงอะไรยังไง แต่ทางอดีตแม่ชีเขาก็ไม่ได้พูดว่าช่างใหญ่ไปยุแยงตะแคงรั่ว ให้เกิดความ อ่า ผิดใจกันนู่นนี่นั่น หรือทะเลาะเบาะแว้งก็เพราะช่างใหญ่เนี่ย ก็ไม่มีนะ แล้วแกก็ไม่ได้รู้เรื่องความรักตรงนี้ด้วยซ้ำไป อืม ดังตุ๊บเลยล่ะ <laughs> ฟังด้วยใช่ไหม มาฟังด้วยคนครับ นะ ก็คือเห็น เห็นแล้วนะครับ คือลักษณะของเขาก็คือเขาพูดในทำนองว่า อ่า พระน่ะมาเกี่ยวข้องที่สี่กอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสี่กอเนี่ยมันดัง อ่า ตอนนั้นน่ะดัง แล้วเขาก็ เขาก็รู้อีกว่า ใครน่ะเป็นคนทำ อ่า กวางน้อย อย่างเงี้ย แอดก็เลยสนใจเลย เรื่องนี้สนใจเข้ามาทันทีเลย เออ ว่าทำไม ทำไมเขา เขารู้ละเอียดขนาดนั้นเหรอ ใครเป็นคนทำขนาดนั้นเชียวหรือ เออ ใช่ไหม แล้วก็ฟังฟังเขาก็บอกว่าเนี่ย ก็มีอยู่ อ่า สองสามคนนี่แหละ เขาว่างั้น นะ อ้าว เราก็งงเลย เขารู้ได้ยังไง ในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เออ อดีตแม่ชีเขารู้ได้ไงว่า มีใครทำกวางน้อยเนี่ย เออ เขาบอกว่ารู้ เรา ไอ้พิธีกรเขาก็ถามว่ารู้มาได้ยังไง รู้จากไหน พระเป็นคนบอก เพราะว่าพระเนี่ยมีเรื่องอะไรก็จะบอกทุกเรื่อง คุยให้ฟังทุกเรื่อง อ่ะ แล้วก็ถามว่าพระรู้มาได้ยังไง <laughs> เออ เขาก็ถามอีกว่าพระรู้มาได้ยังไง รู้จากใคร เขาบอกว่านั่งทางใน นะ อ้าว ถ้าพูดแบบนี้ก็ ก็คุยไม่ได้แล้วล่ะ คุยกันไม่ได้แล้ว อ่า ไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้าพูดแบบนั้น ถ้านั่งทางในนะ รู้คุยกันไม่ได้เลยอ่ะ เออ เราก็เลยคำว่าน่าเชื่อถือมันก็เลยดูน้อยลงไง เอฟ ซี เออ แต่ถ้าบอกว่าคนนู้นคนนี้บอกมา เราก็ยังพอเข้าใจได้ พอจะเชื่อถือได้นะ แต่บอกว่าถ้าตัวเองนั่งทางในเห็นเนี่ย ว่าใครทำเนี่ย อันนี้เริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่น่าเชื่อถือละ เออ เริ่มไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ เพราะอะไร มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณนั่งทางในเห็นเรื่องราวต่างๆเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า คนที่กระทำความผิดเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ข้างนอกได้เลย โดนขังคุกอย่างเดียวเลย เออ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ย โดนหมดเพราะอะไร เขานั่งทางในเขาก็รู้หมดแล้วว่าใครทำ ใครจะทำอะไรอยู่ในประเทศไทยเขาก็รู้หมด อย่างเงี้ยก็บันเทิงละ แอดถึงไม่เชื่อไง ไม่เชื่อเรื่องนี้ไง อืม ก็บอกมีสองสามคน เออ ขนาดอยู่ที่นู่นเขายังรู้เลยว่า เอ่อ ฝืนไหม ซึ่งฝืนกับคำพูดของคนที่นี่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เห็น ขนาดคนในพื้นที่เขายังไม่เห็นเลย เอฟ ซี นับภาษาอะไรคนอื่นเขาจะรู้ได้ไงเขาจะเห็นได้ไง เออ เป็นแค่คำบอกเล่า ขนาดคนในนี้ เออแอดถามว่า อ่า คุณเห็นอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย ไล่บี้ไปจริงๆเนี่ย ไล่ไปไล่มาเนี่ย หาคนบอกไม่มีเลย ไม่เจอสักคนหนึ่ง <laughs> จริงๆ เออ เอฟ ซี จำได้ไหมนะ ตอนนั้นน่ะ ที่ที่เขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ย นะฮะ แล้วมีเด็กนั่งกลาง มีผู้ใหญ่สองคนเป็นคนขับคนหนึ่ง แล้วก็คนซ้อนท้ายคนหนึ่ง และเด็กเด็กนั่งกลาง เออ อันนั้นแหละก็สงสัยเหมือนกัน ว่าขี่ออกไปจากหมู่บ้าน เออ ไล่ไปเลย ไล่คนเห็นเลย ใครเป็นคนเห็นวะ ใครเป็นคนปล่อยข่าว ไล่ไปไล่มาก็หาคนที่เห็นนะไม่มี หาคนที่เห็นไม่มี แล้วเราจะเชื่อหนึ่ง เออ ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ ไล่ไล่หาคนที่เห็นไม่มี ทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอคนนั้นเลย คนที่มันเห็นเนี่ย เออ เราจะอยากถามว่ามันเห็นตรงไหนยังไง เออ มันก็เป็นคำบอกเล่ากันเฉยๆ เออ เป็นคำบอกเล่ากันมาเฉยๆ เราไม่สามารถจะเอามาประติดประต่อได้นะ เออ แม้แต่เสื้อ แม้แต่เสื้อ อ่า สีส้ม ที่เขาไปฝังไว้ตรงโคนต้นไม้ เหมือนกับจะอำพรางอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้แอดก็ไล่ไป หาคนที่ว่าไปพาไปเจอไอ้เสื้อสีส้มเนี่ย ในหมู่บ้านนี่ไม่มีใครเลย เอฟ ซี <laughs> แอดอยู่ที่นี่แอดต้องถามสิ ใครเห็น ใครเป็นคนพาไปดู พาอันนักข่าวไปดูเนี่ย มีไหม ไม่มี ไม่มี หาคนนั้นคนที่เห็นไม่เจอเลย เอฟ ซี